เมื่อวานนี้มีการจัดงานนะคะคุณผู้ชมโดยสภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะ แล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ไปร่วมงานด้วย ได้ไปมอบนโยบายขณะเดียวกันก็ได้ฟังเสียงสะท้อนของพี่น้องเกษตรกร ว่าวันนี้เราจะยกระดับคุณภาพชีวิตพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ภาคเกษตรกรรมอย่างไร โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้าจัดทำแผนแม่บทพัฒนาเกษตรกร มุ่งยกระดับราคาสินค้าเกษตร และที่สำคัญก็คือการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับภาคเกษตรด้วยนะคะโดยงานสานพลังประชารัฐสร้างเศรษฐกิจฐานรากขับเคลื่อนการพัฒนาเกษตรกร และภาคเกษตรกรรมสู่ความมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนจัดโดยสภาเกษตรแห่งชาตินะคะสภาเกษตรกรแห่งชาติ เพื่อปรับปรุงร่างแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่หนึ่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็จะเป็นแผนแม่บทระดับชาติเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับแรกของไทยที่จัดโดยเกษตรกร เน้นการวางยุทธศาสตร์ในสี่ด้าน ก่อนจะนำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปค่ะโดยพลเอกชัยสาริกัลยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าในอนาคตนะคะการแข่งขันด้านภาคเกษตรจะสูงขึ้นมีการใช้เทคโนโลยีเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรซึ่งเป็นสิ่งที่เกษตรกรต้องเร่งปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงทางนี้ก็จะเห็นว่าประชากรในภาคเกษตรมีความเหลื่อมล้ำรายได้ภาคเกษตรยังตกต่ำแรงงานก็ยังมีปัญหาส่วนใหญ่แรงงานภาคเกษตรเป็นผู้สูงอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปดังนั้นรัฐบาลวางแผนที่จะปรับปรุงโครงสร้างภาคเกษตรทั้งระบบโดยจัดหาพื้นที่ที่เหมาะสมในการเพาะปลูกจัดเกษตรโซนนิ่งและการบริหารจัดการน้ำและการจัดทำเกษตรแปลงใหญ่ค่ะ
ด้านนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อเศรษฐกิจฐานรากกับการพัฒนาเกษตรกรรมสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนโดยระบุครับว่าเศรษฐกิจของประเทศต่างๆนั้นกำลังมีปัญหาไทยจะเน้นที่การปฏิรูปเศรษฐกิจฐานรากการเกษตรอุตสาหกรรมการส่งออกเน้นการเติบโตจากภายในส่วนการยกระดับสินค้าเกษตรให้สูงกว่าความเป็นจริงนั้นจะไม่สามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้และสิ่งนั้นนะครับอาจจะทำให้สูญเสียการค้ากับต่างประเทศรวมถึงต้องเก็บสินค้าต่างๆเอาไว้ในโกดังนะครับยกตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ข้าวซึ่งนายกรัฐมนตรีนั้นยืนยันรัฐบาลชุดนี้จะไม่อุดหนุนราคาสินค้าเกษตรกรเพื่อให้เกษตรนั้นสามารถยืนได้ด้วยตัวเองนโยบายที่ออกมาจึงเน้นการปฏิรูปการบรรเทาการค้ำจุนรายได้เกษตรกรไม่ให้ลำบากนั่นเองครับ
ค่ะแผนแม่บทที่ว่านี้นะคะจะสามารถช่วยแก้ปัญหาได้อย่างไรท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกการเปลี่ยนแปลงในหลายอย่างแล้วก็ที่ผ่านมาเองต้องยอมรับว่าเราพึ่งพาธรรมชาติพึ่งพาฝนฟ้ามากนะคะแต่ในอนาคตเราบอกเราจะเอาเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้ามาปรับช่วยค่ะเราสอบถามนะคะจากท่านธีรพัฒน์ประยูรศิษย์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะสวัสดีค่ะท่านปลัดธีรพัฒน์ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณรัศมีและดรวิทย์ครับ
ครับท่านปลัดครับใจความสำคัญของแผนแม่บทเนี่ยนะครับคืออะไรสำคัญมากๆคือว่าทิศทางที่กำหนดไว้ในแผนแม่บทจะมีความแตกต่างไปจากสิ่งที่เราเคยทำกันมาเป็นเวลายาวนานยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ครับอย่างนี้ครับเนื่องจากสถานการณ์โลกเปลี่ยนแปลงนะครับราคาสินค้าเกษตรก็ ไม่ค่อยดีเนื่องจากประเทศต่างๆเนี่ยมีปัญหารวมทั้งราคาน้ำมันด้วยที่ตกต่ำแล้วก็ประสบภัยแล้งด้วยนะช่วงนี้นะครับท่านรัฐมนตรีก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านพลเอกฉัตรชัย สริกัลยะได้รับนโยบายจากทางท่านนายกรัฐมนตรีและก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสมคิดเนี่ย ได้วางหลักการไว้สี่เรื่องนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ จะต้องมีการ เราต้องมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของแนวคิดต่างๆเพื่อที่จะกล้านำไปสู่ในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับในส่วนที่สองเนี่ยนะครับก็มีการนำเอานวัตกรรมต่างๆจากการศึกษาวิจัยเนี่ยมาช่วยเสริมในเรื่องของการทำการเกษตร อันที่สามนะครับก็เป็นเรื่องของการพยายามที่จะมีแนวคิด ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงพาณิชย์ในเรื่องการลดต้นทุนปัจจัยการผลิต แล้วก็อันที่สี่ก็คือเราต้องมองเรื่องการตลาดนะครับโดยนำเอา พระราชดำริแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมา ใช้ด้วยนะครับโดย ในเรื่องของห่วงโซ่การผลิตต่างๆนี้เราต้องทำให้ครบวงจร ท่าน รัฐมนตรีก็เลยสั่งการนะครับให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับมีการปรับแผนทำงานอันแรกเลยที่เราทำตอนนี้นะครับเราปรับระบบการสั่งการแบบเสร็จคือ single command ในพื้นที่หมายความว่าสั่งการไปที่เดียวนะครับก็จะสามารถดำเนินการต่างๆได้ในภาพรวมครบวงจร ในส่วนที่สองเนี่ยนะครับเนื่องจาก การเกษตรของเราเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับเรื่องของน้ำ พื้นที่ชลประทานเราประมาณสักเกือบสามสิบล้านไร่จากการเกษตรทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านไร่ เพราะฉะนั้นเลยมาปรับแผนที่เรื่องของน้ำเรื่องของดินเรื่องของพืชเกษตรรวมทั้งให้สอดคล้องกับเรื่องของการตลาดตอนนี้ท่าน รัฐมนตรีสั่งการ ให้รีบทำให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้นะครับก็จะนำเอาแผนที่นำทางด้านการเกษตรเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับเรื่องของการวางแผน อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของความมั่นคง ให้เกิดกับเกษตรกรกับสถาบันเกษตรกรตอนนี้ทางกระทรวงเกษตรได้นำเอาแนวทางเรื่องของแปลงใหญ่นะครับ รวมแปลงมามากๆเนี่ยนะครับคนก็จะสามารถที่จะมีอำนาจในการต่อรองกับ คนผู้ประกอบการต่างๆด้วยนะครับในเรื่องการลดต้นทุนปัจจัยการผลิตต่างๆนอกจากนั้นแล้วนโยบายของรัฐบาลตอนนี้ที่ทำอยู่นะครับก็คือเรื่องของการขยายระยะเวลาชำระหนี้รวมทั้งให้สินเชื่อต่างๆมาช่วยเสริมในการทำการเกษตรนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะเรื่องของภัยแล้งที่รัฐบาลออกมาแปดมาตรการที่มาตรการหนึ่งเนี่ยทำให้ หนี้สินของเกษตรกรตอนนี้สามารถที่จะผ่อนปลน ลงไปได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของ สิ่งที่ตอนนี้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้เน้นเป็นสำคัญ นะครับเพราะว่าเป็นนโยบายท่านนายกเลยคือเรื่องของการทำเกษตรผสมผสาน นะครับตรงนี้อยู่ในแผน หลักเลยของทางแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีด้วยนะครับก็คือทำให้เกษตรกรเนี่ยมีทางเลือกมากกว่าการปลูกพืชเชิงเดี่ยวในช่วงเวลาที่ผ่านมา จะเห็นได้จากผลการตรงนี้นะครับที่ทำเนี่ยนะครับทำให้
ค่ะ
มีความ เสถียรภาพของราคาหลายประเทศเนี่ยครับพืชหลายประเทศเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างเช่น มาตรการที่เราทำร่วมกับทางรัฐเอกชน ที่ผ่านมาในเรื่องของยางพาราเนี่ยเมื่อปลายปีราคายางเนี่ยประมาณสามสิบสามวันนี้นี่ขึ้นมาประมาณสักสี่สิบหกนะครับสี่สิบหกบาทซึ่งก็อาจจะเนื่องจากสิ่งพวกยางปิดกลีบด้วยยางน้อยด้วยนะครับ เรื่องของพืช เจียวเดี่ยวที่เคย อาจจะทำรายได้ไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ยนะครับการปลูกพืชผสมผสานจากการที่ส่งเสริมมาในช่วงระยะเวลาไม่ต่ำกว่าหกเดือนมานี้นะครับราษฎรสามารถขาย สินค้าพวกพืชเกษตรมากกว่า มากกว่าข้าวที่เคยขายได้ด้วยนะครับเช่นตอนนี้ปลูกถั่วที่ใช้น้ำน้อยเนี่ยนะครับตัวปลูกถั่วทรงญี่ปุ่นเนี่ยกำไรไร่ละประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่อุทัยธานี
ค่ะ
รวมทั้งเมลอนพืชใช้น้ำน้อยก็ราคาแพงด้วยนะตอนนี้โดยเฉพาะที่อุดรธานีที่ท่านนายกจะเดินทางไปเร็วๆนี้นะครับผมไปมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
อืม
ทำเกษตรผสมผสานเพิ่มมาปลูกผักเข้ามาได้รายได้วันประมาณ ห้าร้อยถึง พัน บาทนะครับตอนนี้แต่ละครอบครัวก็คิดว่าในระยะต่อไปนะครับแผนต่างๆเหล่านี้เมื่อเข้าที่เข้าทางน่าจะ
อืม
สามเดือนหกเดือนข้างหน้าบางส่วนก็จะเห็นผลครับในเรื่องของ เรื่องของความมั่นคงของเรื่องของการเกษตรครับ
ครับท่านครับในแง่ของการใช้วิทยาศาสตร์และนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาในการเกษตรเราได้ยินกันมายาวนานมากแต่ว่าเรายังไม่เคยเห็นอะไรสักเท่าไหร่ยกเว้นการที่ชาวนาหรือว่าเกษตรกรใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะฮะแต่ที่เหลือไม่เคยเห็นอะไรจะเป็นตัวที่ผลักดันให้ได้เกิดขึ้นจริงๆครับคือการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้ในการเกษตรครับ
ครับ ตอนนี้นะครับถ้าเกิดท่านไปที่คลองผดุงกรุงเกษมนะครับท่านนายกรัฐมนตรีให้จัดเรื่องของการนำเอางานวิทยาศาสตร์งานวิจัยมาเสริมในเรื่องของการ ดำเนินการในเรื่องของการเกษตรด้วยนะครับ โดยเฉพาะอันแรกเลยเนี่ยเรามีการนำเอานวัตกรรมใหม่ๆมาปรับปรุงพันธุ์นะครับทั้งพันธุ์พืชแล้วก็เรื่องพันธุ์สัตว์นะครับ พืชหลายชนิดมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ให้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น แล้วก็รวมเรื่องของ เครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับแต่ก่อนเขาใช้เวลาปลูกข้าวนะครับเขาใช้การหว่านข้าวใช้ข้าว ยี่สิบห้า กิโลต่อไร่นะครับเดี๋ยวนี้เขามีเครื่องในการเครื่องหยอดข้าวนะครับใช้เหลือลดลงมาประมาณห้า ห้ากิโลถึงแปดกิโลและนี่คือการลดต้นทุนอย่างหนึ่งซึ่งหลายคนไม่ไม่นึกถึง
อืม ครับ
แล้วก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรมีเงินเหลือใช้
ครับ
ตรงนี้ไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับแล้วเรากำลังเร่งเรื่องการจับ ปุ๋ยปลอมเลยนะครับตอนนี้
อืม
เพราะว่าปุ๋ยเนี่ยนะครับก็เป็นปัจจัยการผลิตสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเนี่ยหลายอย่างที่เราทำอยู่ตอนนี้แล้วก็เริ่มเห็นผลแล้วครับ
ครับ
อืม
ครับครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะท่านปลัดค่ะ
ครับขอบพระคุณมากท่านปลัดครับ
ครับ
ค่ะ
อีกระยะหนึ่งครับเราจะเห็นผลเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็ที่พี่วิทย์บอกแล้วก็จริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าอย่ากลัวค่ะคือเวลาเราพูดว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยทำให้คิดไปถึงว่าโอ้ต้องใช้อะไรที่เลิศล้ำเหมือนไอน์สไตน์หรือเปล่าซึ่งชาวบ้านอาจจะไม่คุ้นเคยจริงๆแล้วนิดเดียวที่พลิกเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนได้ยกตัวอย่างนะคะพี่วิทย์เนี่ยสมมติเคียวเกี่ยวข้าวเกี่ยวได้อยู่ปริมาณหนึ่งอ่ะสมมติถ้าเปลี่ยนไปใส่มอเตอร์เข้าไปตรงเคียวแล้วทำให้เกี่ยวได้มากขึ้นแค่นี้เองนี่คือเทคโนโลยีแล้วที่จะเอามาใช้ไม่ต้องเป็นอะไรที่ที่ต้องไปคิดให้บรรเจิดมากๆนะคะแต่เอาเหล่านี้มาใช้พอช่วยลดเวลาสามารถจะได้ผลผลิตมากขึ้นก็สามารถทำได้เมื่อวานที่ไปงานนี้มาด้วยนะพี่วิทย์ยกตัวอย่างสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรเขาปรับตัวแล้วแล้วทำเช่นแต่ก่อนมะพร้าวลูกนึงออกมาจากสวนลูกละแปดบาทขายได้แปดบาท
ครับ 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 อืม อ่า เล็กๆน้อยๆนะ อืม ครับ ครับ อืม
วันนี้เอาไปเปลี่ยนเป็นสามารถจะเปิดฝาเนี่ยโดยการที่ปกติมะพร้าวเนี่ยถ้าเราจะทานเราต้องโอ้โหเฉาะ
อ่า เคาะ
เปิดฝาได้แปดบาทกลายเป็นสามสิบสองบาทเอาเพิ่มเอาน้ำออกมาใส่เจลาตินผสมทำเป็นวุ้นสี่สิบห้าบาท
อ่า มีมูลค่าเพิ่มไปเรื่อยๆอ่า
นี่คือนวัตกรรมที่ใส่เข้าไปแล้วแต่สิ่งเหล่านี้ก็คือต้องช่วยกันและในเมื่อวันนี้เราใช้คำว่าประชารัฐไม่ได้แปลว่ารัฐบาลบอกหรือว่ากระทรวงเกษตรบอกแล้วพี่น้องต้องเดินตามนะ
ครับ ครับ
บางครั้งไอเดียดีๆมาจากตัวพี่น้องเกษตรกรต้องลองดูเพราะว่าเขาคือคนที่รู้ดีว่าผลิตผลคืออะไรเขามีความเข้าใจมากที่สุด
นั่นเลย นะ
อันนี้เอามาช่วยกันแชร์เพราะเขารู้แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันเอานวัตกรรมมาอย่างที่บอกแปดบาทกลายเป็นสี่สิบห้าบาทพี่
อืม ใช่ด้วยนวัตกรรมแล้วก็สำคัญมากๆนะครับอย่าประเมินศักยภาพว่าพี่น้องเกษตรกรนั้นเขาไม่ได้มีไอเดียเขามีเมื่อกี้พูดถึงไอน์สไตน์เมื่อวาน
อืม ค่ะ
สิบสี่ มีนาคมวันเกิดไอน์สไตน์พอดีเลยนะครับอ่ะแล้วก็เป็นภาพรวมนะครับของประเด็นที่เราพูดคุยกันในวันนี้แต่ว่ายังมีประเด็นต่างประเทศให้ได้ติดตามนะครับ
ค่ะ ค่ะน้องเตยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พีชสวัสดีค่ะดรวิทย์